สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราให้มาชมนะครับ เป็นงานติดตั้งในรถ สี่ ประตู dmax สองพันยี่สิบ ติดตั้งกันทุกวันนะครับ วันละหลายคันมาก ๆ เลยนะครับ คันนี้มาจาก ระยอง ฟังเสียงกันครับ